โหพริกแม่ น่ากลัวดีว่า สวัสดีครับผม พามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อสมเด็จ บอกเลยว่าสุดยอดมากครับร้านนี้ ครับอาคารกรุงเทพ
กินก๋วยเตี๋ยวไหม กินยังมีก๋วยเตี๋ยวปลาบ่
บรรยากาศ โอ้แต่หมอสองหมอแล้ว เยียบ เดี๋ยวไปชมผักครับผม โอ้โหพริกแม่ น่ากลัวดีว่า ซีซัดเลยครับแบบนี้ เพียบเลย นะครับ โอ้โหใครเคยกินสิรู้เลยนี่ครับโหดมากพริกแบบนี้ ลูกชิ้นนะ เน้นดอกครับวันนี้แต่ดอกเลย นะครับ สมเด็จตรงร้านนี้ครับมื้อนี้กินแบบเส้นนุ่มๆไปก่อนครับผมเดี๋ยวจะไปกินตอนในเมืองก็เยอะ คือซุป แซ่บมากไม้มหาศาล มึงเอ็นโอ้โห สุดยอด บ้าแซ่บมากดีครับผม สักคำ ก่อนรสชาตินี้จะหายไป โอ้โห อีกแบบนี้ก็น่ากลัว ผักด้วย มาด้วย ผมจะลุยกันมานานแล้ว สวัสดีครับผม มาครับวันนี้เรามีบักนุ่นครับ จะกินกับก๋วยเตี๋ยวได้ไหม ยังไม่ได้คนเลย <laughs> ผลไม้อีสานบักงิ้วแล้วครับ แซ่บมาก หอม หอมในเม็ดขี้เกียจแล้วก็จะไปเห็นในขี้เกียจนะครับนี่ กราบมันกินเลย บักนุ่นกับก๋วยเตี๋ยว อะไรสิเยี่ยมน้ำ ครับ แต่ปุ๊บแปะปุ๊บแปะ ก๋วยเตี๋ยวสุดยอดมาก แซ่บมากมายมหาศาลครับผม กินปิ ว้าว แซ่บมากอร่อยอย่างมากมายมหาศาล สุดยอดเลยชิ้นเนื้อ เหลือ เผ็ดอร่อย เบิร์ดเลยครับผม กะปิก็แซ่บ เรือใบ กรอบคม แซ่บมากครับดอกมันหอม สะอาด ผักแซ่บมากเลย ขาอึกจับ มันอยู่พอดีนึบๆพอดีเลยครับผม แบบละลายเคลือบของปากเขาจังหน่อยโอ้โหโดนจากติดหน้า ครับ แซ่บมากไม้มหาศาลอยู่ครับ เจียวแซ่บจริง ไม่บอกครับนี่โดนแล้วเพราะว่าผมเจอร้านแบบแซ่บไม่ดียังบอกเลยครับผม ครับนี่มันออกมาอัตโนมัติเลยเจอร้านแซ่บ เนื้อดี มันไม่กลิ่นสาบข้าวอย่างเลยแต่หอม มีเนื้อทุกส่วนเลยนะครับ ที่เด็ดมีในสีเกี่ยมพร้อมน่าจะบักนุ่น สุดยอดคือกันหวานพริกไทยอีสาน อย่ามากโอ้โหเลย ผักต้องเก็บให้หมดครับผมเอามาเอากินให้เบิร์ดครับ ก็จะน้ำมันมีแบบเดี๋ยวผักแสบแล้ว เออมาสมเด็จเดี๋ยวดูมาร้านเนี่ยครับผม เดี๋ยวมาคุยดูแล้ว เก็บถ่วงไว้ต่อสวัสดีครับผม